สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ นะวันนี้ก็จะมา แกะซีลนะครับแกะซีลหนึ่งลุ้นนะครับ นะลูกค้าติดมานะครับก็ให้แกะซีลนะครับก็เลย ให้แกะซีลหน้าไลท์นะครับก็เลยแกะซีลให้นะครับ ลุ้นที่6นะครับ นะที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ลุ้นที่6นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว มาดูนะครับว่าด้านใน น่าจะเป็นรายการอะไรนะครับ นะรุ่นที่6นะครับผมมาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้ลูกค้าโอนตังมาแล้วนะครับผมแกะซีลได้นะฮะ มาเปิดให้ดูเลยนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้รายการอะไรไปนะ ปั๊บ นะครับหนักๆโอ้โห เหรียญนะครับผม นะครับมาดูกันนะครับ ปั๊บโอ้โห ลูกค้า นะครับน่าจะเป็น เนื้อชนวนนะครับผมนะ มาดูกันนะครับ ปั๊บ โอ้โห สุดยอดเลยครับผมนะ นี่นะครับ ก็ได้เป็น รายการที่ว่า คนนี้เป็น นิยมด้วยนะครับผมคนนิยมนะเก็บนะ รายการนี้นะเนื้อชนวนโบราณตอกโค้ดพิเศษนะครับชนะจนนะ ตอกโค้ดพิเศษชนะจนนะครับ เป็นรายการที่ คนตามหากันนะครับผมตามหากันเยอะนะครับเพราะว่า เนี่ยคือตอกโค้ดนะครับ ชนะจนขอบนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดชนะจนด้านในอีกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ตอกโค้ดนะครับ8โค้ดนะโค้ดชนะจนนะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งรายการนะที่คนตามหากันเยอะนะครับ เช่าหากันเยอะนะฮะเนี่ย นะครับเหรียญนี่สวยมากนะชนะจนรุ่นนี้นะ มาดูเลขโค้ดนะ เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะ เลขอะไรครับผมนะ เดี๋ยวมาส่องดีกว่านะมาส่องกันดูดีกว่านะ ปั๊บ18นะครับ1875นะครับ1875นะครับ นะ4หลักนะครับ เนี่ยก็จะมากสุดก็จะประมาณนี้นะไม่มากกว่านี้แล้วนะประมาณ4หลักนี่แหละครับผมนะครับประมาณ4หลักนี่แหละเพราะว่า พระนะครับในลังหนึ่งก็อาจจะเหรียญนี้ก็อาจจะสร้างประมาณสัก นะครับ2รายการนะครับผมนะครับ เหรียญลังหนึ่งอาจจะมีสองเหรียญนะครับในลังนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยๆเลยครับผมนะ ต่อโค้ดชนะจนนะ ชนวนโบราณด้วยนะครับ เนี่ยอันนั้นก็คือไม่ต่ำกว่า 2,000 นะฮะเหรียญนี้นะถ้าประมูลกันอยู่นะครับ ถ้าปิดด่วนก็ถูกหน่อยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ นะความสวยงามนะครับผมนะ ใบหน้าหลวงพ่อนะ เนี่ยเหมือนหลวงพ่อพัดเลยนะครับผมนะใบหน้าเพราะว่า พิมพ์นี้ก็เป็นของ PSGA นะ จัดสร้างนะครับก็เลย ใบหน้าก็เลยเหมือนหลวงพ่อนะครับผมนะเหมือนหลวงพ่อพัดเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยเหรียญสวยๆเลยครับผมนะ ใส่กรอบขึ้นคอนี่ สุดเลยนะครับผมนะดูแบบว่างานแบบเข้มขลังนะครับผมนะงานเข้มขลังนะ ดูคลาสสิกนะ ดูคลาสสิกดีนะเหมือนเหรียญแบบว่าชนวนโบราณจริงๆนะผมนะสมชื่อเลยนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมนะก็จะเหลืออีก5ลุ้นนะครับใครอยากปิดเพิ่มนะฮะปิดได้นะครับ นะเหลืออีก5ลุ้นนะครับผมนะครับ